คำเตือนการอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงายสุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่2มือและ2เท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมะธาโรต์วันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงนะคะมาดูกันว่าเขาคนนั้นชอบคุณแบบไหนนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้มีไพ่ให้เลือก3กองแล้วกันนะคะเป็นจากสำรับเดียวกันแต่ว่าหมอจะแบ่งเป็น3กองมาดูกันว่าเค้าชอบคุณแบบไหนกองที่1กองที่2แล้วก็กองที่3หลับตาตั้งจิตเป็นสมาธิตั้งใจอธิษฐานขอให้เลือกกองที่ตรงกับคุณมากที่สุดจากนั้นค่อยๆลืมตาแล้วก็เลือกไพ่นะกองที่ดึงดูดใจคุณมากที่สุดใครยังเลือกไม่ได้กดพอส่วนใครที่เลือกได้แล้วเดี๋ยวมาฟังคำทำนายกันนะคะเอาแว็บแรกเอาความรู้สึกแรกแต่ถ้าเกิดรู้สึกสับสนจริงๆให้ฟังคำทำนายมากกว่า1กองไปเลยนะคะเพราะว่าน่าจะมีส่วนของคุณในแต่ละกอง มาผนวกรวมๆกันนะคะเนื่องจากว่ามันเป็นการดูแบบภาพรวมเนาะดูแบบแรนดอมดูแบบ เปิดกว้างไม่ได้ดูแบบส่วนตัวเนาะมันก็อาจจะมีส่วนแต่ละส่วนของคุณโยงกันไปเพราะฉะนั้น ถ้าสับสนจริงๆดูมากกว่า1กองไปเลยอ่ะเริ่มต้นกองที่1ก่อนนะคะมาดูกันว่าคนที่เลือกกองที่1นะคะเค้าชอบคุณแบบไหนนะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้อ่ะเค้าชอบคุณแบบไหน ดูจากพลังงานคุณกับเขาน่าจะมีความคิดเห็นไม่ค่อยตรงกันสักเท่าไหร่เนาะ หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะ คุณไม่คุณก็เขาอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากอาจจะมีคนมาชื่นชอบเยอะนะคะ ดูจากพลังงานตรงนี้นะหรืออาจจะเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนนะหรืออาจจะเคยเป็นศัตรูกันมาก่อนก็ได้เคยไม่ถูกกันมาก่อนเนาะอ่ะเค้าชอบคุณแบบไหนดูจากพลังงานต้องบอกว่ามันมีความไม่มั่นใจในความรู้สึกของเขาเนาะกับความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะ ดูเหมือนกับว่าความชอบของเขาที่มีต่อคุณเนี่ย มันอาจจะพิเศษแหละอ่ะดูใบที่4นะคะและใบสุดท้าย ดูเหมือนกับว่าความชอบของเขาที่มีต่อคุณเป็นความพิเศษนะ เป็นความพิเศษแต่ต้องบอกว่าตัวเขาเองอาจจะยังสับสนในความรู้สึกของเขาอยู่ลึกๆเขาน่าจะชอบคุณในลักษณะของความเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องนะคะแต่ต้องบอกว่ามันไม่ใช่แบบพี่เพื่อนน้องแบบทั่วไปอ่ะมันมีความพิเศษอยู่ในนั้นด้วยนะเนื่องจากว่า เขาเห็นความแตกต่างของคุณที่ไม่เหมือนคนอื่นนะคะทำให้เขารู้สึกพิเศษกับคุณแต่เขาก็ยังไม่แน่ใจว่าความรู้สึกพิเศษเนี้ยมันจะไปจุดถึงจุดที่เป็นแบบความสัมพันธ์ ในอีกเลเวลหนึ่งได้หรือเปล่า นะคะเพราะนั้นแล้วความชอบของเขาที่มีต่อคุณมันเป็นความชอบที่ เหมือนเพื่อนพี่น้องที่พิเศษกว่าคนอื่นแต่ก็ยังไปไม่ถึงจุดที่เรียกว่าเป็นความสัมพันธ์แบบแฟนหรือแบบคนรักเพราะว่าเขา ยังมีความปิดกั้นตัวเองอะไรบางอย่างหรืออาจจะเป็นคนที่ ยังไม่ค่อยมั่นใจในความรู้สึกของตัวเองหรืออาจจะเป็นคนคิดเยอะถ้าจะคบกับใครสักคนหนึ่งจะคิดเยอะหรือเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะมองคุณแบบว่า มองคุณพิเศษมากจนไม่กล้านะคะที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปสู่อีกจุดหนึ่งเพราะกลัวเสียความสัมพันธ์ไปเนื่องจากว่าถ้าเกิดทะเลาะกันหรือว่ามีความคิดเห็นไม่ตรงกันแล้วอาจจะเสียมิตรภาพตรงนี้ไปเป็นไปได้เช่นเดียวกันเนาะอ่ะต่อมาค่ะคนที่เลือกกองที่2กันบ้างนะคะคนที่เลือกกองที่2นะคะ กองที่2นี้นะมาดูกันค่ะคนที่เลือกกองที่2นะคะว่าเขาชอบคุณแบบไหน ดูจากพลังงานต้องบอกว่าเขามีความนิ่งเฉยกับความสัมพันธ์นี้เหมือนกันเนาะนะคะ แล้วก็ดูเหมือนกับว่าเขาน่าจะมีเป้าหมายในชีวิตค่อนข้างมากนะคะดูเหมือนยังรักอิสระอยู่นะคะ ดูเหมือนยังรักอิสระนะคะแต่ว่าต้องบอกว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเนี่ย มันพิเศษนะ มันพิเศษนะเขาน่าจะเป็นคนที่ดูเหมือนมีความเจ้าชู้นิดๆนะหรือว่าเป็นคนที่รักอิสระมากๆคนหนึ่งเป็นคนเก่งนะมีความสามารถมีเป้าหมายในชีวิตนะแต่ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณต้องบอกว่ามันพิเศษแล้วนะ พิเศษแล้วเป็นความรู้สึกพิเศษเลยเป็นความรู้สึกแบบ ความรักอะความรู้สึกดีๆเลยอะแต่ยังไม่พร้อมให้ตัวเองผูกมัด หรือยังอยากมีชีวิตที่อิสระอยู่นะคะหรือเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะยังมีเป้าหมายอื่นๆในชีวิตที่อาจจะสำคัญกว่าเขากลัวว่าถ้าเกิดเขาคบใครเป็นแฟนแล้วมันอาจจะทำให้เขาไม่มีเวลามากพอที่จะไปโฟกัสสิ่งที่เป็นเป้าหมายในชีวิตของเขา แต่ถ้าถามว่าเขาชอบคุณแบบไหนอ่ะมันมากกว่าเพื่อนมากกว่าพี่มากกว่าน้องไปแล้วแหละเพียงแต่ว่า ยังไม่พร้อม ที่จะ confirm สถานะนั้นเลยเพราะไม่งั้นความเป็นอิสระกลัวว่าความเป็นอิสระจะหายไปหรือว่า กังวลใจว่าถ้าคบกันจริงๆอาจจะมีความคิดเห็นไม่ตรงกันหรืออาจจะเกิดการจำกัดกรอบมีการตีกรอบมีการบังคับมีการแบบควบคุมเกิดขึ้นเพราะเขาอาจจะเคยมีประสบการณ์แบบนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะอ่ะสุดท้ายค่ะคนที่เลือกกองที่3นะคะมาดูกันค่ะว่าเขาชอบคุณแบบไหนนะคะคนกองนี้โอ้โหดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยนะคะ เขาดูเหมือนกับไม่ค่อยชัดเจนเนาะคุณก็เลยกังวลใจนะคะดูจากพลังงานถ้าถามว่าเขาชอบคุณแบบไหนมันไปสู่จุดใหม่แล้วอะมันไปสู่จุดที่ รู้สึกดีแบบพิเศษแล้วนะถ้าดูจากพลังงานตรงนี้เขาชอบคุณแบบคนรักแล้วแหละแต่ดูเหมือนกับว่าเขาอาจจะรู้สึก ต่ำต้อยด้อยดิน <laughs> ต่ำต้อย ดูเหมือนกับว่าเขารู้สึกว่าเขาว่ายังไม่พร้อมด้วยสถานะนะอันนี้นะ ความรู้สึกของเขาคือเขาอาจจะรู้สึกว่าเขายังไม่พร้อมเขายังไม่ดีพอเขายังไม่ค่อยมั่นคงในชีวิตอะไรต่างๆคือคนที่เลือกกองนี้คนที่คุณคุยอยู่อ่ะเขามองตัวเองแบบด้อยกว่าคุณอ่ะเขามองตัวเองยังไม่พร้อม ที่จะมีใครที่จะดูแลใครแต่ถ้าถามว่าเขาชอบคุณแบบไหนเขาชอบคุณแบบพิเศษแบบเป็นแฟนแบบคนรักแล้วนะแบบอยากจะสร้างความมั่นคง เรื่องของความรักแล้วไปอีกสุดจุดหนึ่งแล้วเขาชอบคุณ ไม่ใช่แค่เพื่อนพี่น้องแล้วเป็นมากกว่านั้นไปแล้วแต่ ความรู้สึกของเขาเขาไม่มั่นใจในตัวเองเขารู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอที่จะ มีใครหรือมีคุณ อันนี้คือความรู้สึกของเขานะเขาเหมือนเขายังไม่พร้อมอ่ะเขายังรู้สึกว่าชีวิตของเขายังต้องแบบมีปัญหาที่ต้องแบกรับมีภาระที่ต้องจัดการมีอย่างอื่นที่ต้องทำอีกเยอะเลยนะเขายังไม่พร้อมที่จะดูแลใครเลยแต่ความรู้สึกของเขาอะ ที่ชอบคุณอะเป็นความรู้สึก ชอบแบบแฟนแล้วแบบแฟนแล้วนะชอบแบบพิเศษแล้วไม่ใช่แบบแค่คนทั่วไปแล้วคุณคือคนพิเศษสำหรับเขาแล้วแต่เขาแค่ ไม่มั่นใจในตัวเองและไม่เชื่อมั่นในตัวเอง นะว่า เหมือนมองตัวเอง ด้อยค่านิดนึงนะ เป็นไปในลักษณะนี้และนี่คือคำทำนายทั้งหมดของคุณนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้กับทุกๆคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย